เขาก็บอกว่ารถคันเก่าเขาก็มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยเรื่องหิน ลูกค้าก็เจาะจงมาเลยครับ ขอเป็น Premium Super Resin นะครับ แต่ทีนี้ผมก็เลยแนะนำกับเขาเพิ่มเติมไปว่าให้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรด ที พี ยู กันสะเก็ดหินนะครับ เซตด้านหน้าไปด้วยพวกฝากระโปรงกันชนไฟหน้าหน้ากระจังนะครับ รุ่นที่เราแนะนำไปตัวเกรด ที พี ยู หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนก็เพียงพอแล้วนะครับ ตัวนี้หายห่วงพรีเมียมมากๆ สวัสดีครับ ผมเบนซ์ สามสิบสาม Clean Garage นะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ เจ้ารถ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจับจองรถไฟฟ้าหรือรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับว่ารถรุ่นนี้คันนี้เราจัดเซตอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกแพลตฟอร์มกับร้าน สามสิบสาม Clean Garage แล้วก็ผมด้วยสำหรับเจ้า Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเขาได้โทรมาปรึกษาผม แล้วก็มีลักษณะการใช้งานนะครับก็คือใช้ในเมืองแหละ แต่ก็มีออกต่างจังหวัดบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นพี่ผู้หญิงขับนะครับขับไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่ารถคันเก่าเขาก็มีปัญหาเรื่องของริ้วรอยเรื่องหิน แต่ทีนี้ถ้าจะติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันเนี่ยราคาก็ค่อนข้างแบบสูงไปนิดนึงอาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานของเขานะครับเขาก็เลยมีความสนใจในตัวเคลือบเซรามิกของเรา เพราะว่าเขาเคยดู YouTube ของทางร้านผมมาบ้างแล้วนะครับ ก็ได้เห็นว่าเทคนิคความเงางามนะครับ แล้วก็ตัวคุณสมบัติของตัวเกรดน้ำยานะครับ ลูกค้าก็เจาะจงมาเลยครับ ขอเป็น Premium Super Resin นะครับ แต่ทีนี้ผมก็เลยแนะนำกับเขาเพิ่มเติมไปว่าให้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรด ที พี ยู กันสะเก็ดหินนะครับ เซตด้านหน้าไปด้วยพวกฝากระโปรงกันชนไฟหน้าหน้ากระจังนะครับ เพื่อป้องกันรอยหินนะครับ เพราะว่ารถคันเก่าเขาโดนเนาะ คันนี้ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นรอยเลยก็ต้องติดฟิล์มไว้ แต่พี่เขาขับรถไม่เกิน ร้อยถึงร้อยยี่สิบ นะครับ รุ่นที่เราแนะนำไปตัวเกรด ที พี ยู หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะร้านเรามีสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ไมครอนเลยนะ ถ้าใครอยากได้หนาๆเรามีให้ครบนะครับ แต่ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ พอครับ ตอนช่วงที่พี่เขาจองเนี่ยเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับทำตัวแพ็กเกจ Premium Super Resin นะครับแล้วใช้สิทธิ์แลกซื้อนะครับฟิล์มใสกันรอยเซตแนวปะทะเนี่ยนะครับในราคาที่โปรโมชั่นมากๆนะครับบอกเลยว่าถูกเกินคาดสำหรับตัวนี้นะครับก็มีการปรับผิวเปลือกส้มก่อนนะครับให้ผิวมันเรียบเนียนเป็นกระจกเลยนะครับซึ่งเงาสูงสุดกว่ารถไหนๆอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เราเบอร์หนึ่งแน่นอน หลังจากนั้นทำการเคลือบนะครับด้วยระบบกึ่งทากึ่งพ่นทุกสัดส่วนเลยนะครับเพราะว่าระบบทาต้องบอกว่าได้ความหนามากกว่าแน่นอน แต่ระบบพ่นเนี่ยมันได้รายละเอียดครับตามร่องตามซอกต่างๆ ตามร่องตัวหนังสืออะไรเงี้ยจะเข้าได้ครอบคลุมกว่า แล้วเราก็ทำการเคลือบให้ทุกจุดนะครับสีรถทั้งหมดพลาสติกทั้งหมดไฟหน้ากระจังล้อแม็กขอบประตูทุกบานนอกเหนือจากนั้นห้องเครื่องแต่รถไฟฟ้าน่าจะน่าจะไม่ค่อยมีเครื่องส่วนใหญ่รถไฟฟ้าเนี่ยตรงบริเวณห้องเครื่องเนี่ยจะมีช่องเล็กๆเก็บสัมภาระได้แล้วก็จะมีพลาสติกคลุมหมดเราก็เคลือบพลาสติกพวกนั้นให้ทั้งหมดเลยนะครับลดการเสื่อมสภาพลดการเลอะเทอะนะครับจะทำความสะอาดง่ายขึ้นด้วย กระจกก็เคลือบตัวไล่น้ำให้นะครับเพื่อลดการเกิดคราบน้ำแล้วก็ทำให้ทัศนวิสัยเวลาขับลุยฝนดีขึ้นไม่ต้องปัดน้ำฝนบ่อยภายในเซรั่มเกรดพรีเมียมเหมือนเช่นเคยมูลค่า หกพัน บาทเราเคลือบให้ฟรีในแพ็กเกจ Premium Super Resin เลย ซึ่งจะช่วยลดการเสื่อมสภาพการแตกลายงาลดการเลอะลดการเลอะด่างครีมด่างแป้งไม่มันไม่เหนียวไม่ลื่นติดมือไม่มีกลิ่นตัวนี้หายห่วงพรีเมียมมากๆและที่สำคัญนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับคุณสมบัติที่โดดเด่นมากๆตอนนี้น่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่สามารถทำได้ก็คือตัว Premium Super Resin นี้นะครับสามารถปกป้องริ้วรอยหนักๆได้ดีเพราะอะไรเพราะว่า ชั้นเคลือบของเขาเนี่ยนอกจากความแข็งระดับ สิบ เอช แล้วเนี่ยตัวเคลือบชั้นบนเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นคล้ายๆฟิล์มใสกันรอยมันเลยสามารถซับแรงครูดหนักๆได้ดี แต่ก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องบอกก่อนนะครับแล้วมันจึงมาพร้อมระบบ Self Healing Effect นะครับก็คือระบบซ่อมแซมตัวเองด้วยความร้อนนั่นเองเวลาเป็นริ้วรอยขนแมวหรือขีดข่วนนะครับจอดอยู่กลางแดดนะครับร้อนๆหรือเอาไดร์ร้อนไปเป่ารอยสามารถจะหายได้เองแต่ได้เฉพาะพวกริ้วรอยบางๆเท่านั้นยังไม่สามารถซ่อมรอยหนักๆเหมือนฟิล์มใสกันรอยได้และก็ยังมีระบบ Oleophobic Effect นะครับคล้ายๆหน้าจอมือถือก็คือเวลาโดนมลภาวะหนักๆก็จะเป็นได้ยากอย่างเช่นเราเอาปากกาเมจิกที่ลบไม่ออกไปเขียนก็จะเขียนไม่ค่อยติดแล้วก็เช็ดออกได้ง่ายได้สำหรับตัวนี้ปกป้องได้ดีเยี่ยมมากๆเลยกว่าชั้นเคลือบไหนๆเลยและยังมาพร้อมกับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของระบบ service หลังการขายตัว service หลังการขายนะครับของเราเลือกใช้ระบบที่ชื่อเรียกว่า Recode แต่ต้องบอกก่อนชื่อไหนไม่สำคัญสำคัญที่ทำอะไรบ้างของเราชัดเจนครับของเราเป็นระบบการขัดลบรอยทั้งคันทุกหกเดือนนะครับทำไมต้องขัดลบรอยอะเหรอก็ต้องบอกว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแบรนด์ไหนๆเกรดไหนๆก็ยังไม่สามารถกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีโอกาสเป็นริ้วรอยเป็นคราบได้อยู่นะครับแต่การ service แบบ Recode ของเราจะแก้ไขปัญหาจุดบกพร่องของชั้นเคลือบตัวนี้ได้อย่างดีเลยแต่ตัว service นี้นะครับจะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือว่าเอารถเข้ามาทุกหกเดือนเนี่ยเราจะทำการขัดลบรอยทั้งคันนะครับเพื่อให้เอาริ้วรอยเอาคราบที่เกิดขึ้นออกทั้งหมดเลยให้รถของคุณใหม่เหมือนวันแรกแรกเสมอยกเว้นแค่รอยที่สีหลุดกับรอยบุบเท่านั้นนะครับที่อาจจะไม่หายนะครับหรือพวกรอยโดนกัดจนสีแตกไปแล้วนะครับอันนั้นอาจจะไม่หายนะหลังจากการขัดเสร็จเนี่ยเพื่อนๆเคยได้ยินไหมเคลือบซ้ำสิ่งที่เราเข้าใจคือการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกซ้ำลงไปแต่ต้องมีเหตุผลนะครับแต่ของเรามีเหตุผลครับคือว่าเราขัดลบรอยไปแล้วเวลาขัดลบรอยถ้ารอยออกแสดงว่าชั้นเคลือบจะต้องโดนระปาดออกไปด้วยมันบางลงครับเราเลยมีความจำเป็นครับที่จะต้องเอาน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกตัวเดิมเนี่ยอย่างคุณเคลือบ Super Resin แล้วก็ตัว Super Resin เนี่ยเคลือบลงไปให้ใหม่ครับเพื่อทดแทนในส่วนที่เราขัดมันออกไปนั่นเองซึ่งรถของคุณจะได้ชั้นเคลือบใหม่สีรถอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดและไม่ได้เพียงแค่นั้นนะครับพลาสติกล้อแม็กห้องเครื่องกระจกภายในที่เราเคยทำไปเราบำรุงรักษาเคลือบให้ใหม่ทั้งหมดเลยโอ้โหบอกเลยครับใหม่เหมือนวันแรกทุกจุดทุกอนูอย่างแน่นอนในระยะยาวก็ยังคงสภาพอยู่ดีที่สุดอย่างแน่นอนและเรายังมาพร้อมกับระบบในส่วนของการรับประกันเคลมชิ้นงานในกรณีคุณเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนแรงๆสีหลุดรอยบุบต้องไปเคลมสีต้องเปลี่ยนชิ้นงานใหม่หลังจากเคลมสีไปแล้วรถคุณจะกลับมาเป็นผิวเปลือกส้มเหมือนเดิมชั้นเคลือบหายไปในจุดนั้นๆเราจะทำการปรับผิวส้มแล้วก็เคลือบให้คุณใหม่ฟรีไม่จำกัดจำนวนชิ้นและจำนวนครั้งตามระยะการรับประกันที่คุณได้ซื้อแพ็กเกจเอาไว้นั่นเองครบจบแบบจุกๆแบบนี้นะครับต้องบอกว่าคุ้มมากๆและมาพร้อมกับฟิล์มเซตหน้านะครับทีนี้เรื่องเคลือบจบไปแล้วนะครับก็คือเงาสุดปกป้องสุดหลังการขายสุดแน่นอนตัวฟิล์มของเราเป็นเกรด ที พี ยู นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะครับตัวนี้เพียงพอมากๆนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ สบายๆนะครับตัวนี้เนื้อเหนียวซ่อมแซมตัวเองเร็วนะครับเงาเนื้อเนียนและบวกกับการปรับผิวส้มพอติดลงไปก็แทบจะไม่ต่างเลยครับอ่าต้องบอกว่าเนียนมากๆนะครับและการติดตั้งของเราเหมือนเดิมครับเป็นการติดตั้งแบบพับขอบทั้งหมดนะครับซึ่งเราจะติดพับเก็บหมดเลยฝากระโปรงเนี่ยปัจจุบันก็น่าจะพับเกือบหมดแล้วแต่ฝากระโปรงรุ่นไหนที่มีมุมแหลมๆเราก็พับให้ด้วยนะครับเราไม่ได้ติดให้มีขอบนะกันชนหน้าติดหมดทุกจุดติดชิ้นเดียวไม่แบ่งไม่ผ่าเก็บขอบทั้งหมดไม่มีขอบฟิล์มหน้ากระจังติดให้ทุกจุดถ้าติดได้เราติดให้ทั้งหมดเลยไฟนั่งไฟหน้าเราติดให้ทั้งหมดนะครับทั้งเซตนี้อยู่ในแพ็กเกจ Premium Super Resin ด้วยสิทธิ์แลกซื้อในราคาที่ถูกมากๆแต่ถ้าอยากรู้ก็ทักเข้ามาผมอยากให้คุณทักเข้ามาผมอยากมีเพื่อนคุยและผมจะบอกราคาโปรโมชั่นแก่คุณงานแบบนี้สไตล์แบบนี้ คุณจะรออะไรครับ ลองปรึกษาเข้ามาได้ เพราะเราจะมีคำแนะนำให้คุณได้อย่างดี เพราะเราไม่ได้เลือกให้คุณทำแต่ตัวที่ราคาแพง เราเลือกให้คุณตามลักษณะการใช้งานที่คุณใช้งานจริง เราเลือกให้ตามจุดประสงค์คุณ และก็งบประมาณเอามาเป็นตัวประกอบด้วย วันนี้นะครับผมเบนซ์สามสาม Clean Garage ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ สามสาม Clean Garage ทุกแพลตฟอร์มด้วย และเดี๋ยวเราจากกันไปด้วยขั้นตอนต่างๆนะครับเทคนิคต่างๆ แล้วก็ตอนรถเสร็จนะครับว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับอย่าลืมนะครับทักเข้ามาเยอะๆหรือแวะเข้ามาหาผมที่ร้านก็ได้ คุณจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม